สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับ
อุ้ย
bonus bonus อีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรวันนี้นะคะ
เอามา
เออว่ะ
เอามา
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นเอ่อที่พี่นำทีมเขาท้ามานะคะก็คือ
เป็น
ให้
โอ้ดูตอนหนึ่ง
ทำขอท้าให้ทำ
ทำ
A B C สกุชชี่ แท็ก นะคะ ถ้าไม่มีตัวไหนให้คาบสกุชชี่ โอ้ my god
ซึ่งสกุชี่ที่เราเลือกภาพนะ
ก็เราจะคาบ ก็คือ
ก็คือ ก็คือ
ก็คือ
ก็คือ ก็คือ ก็คือ
ก็มีหาแล้วแต่
ก็คือ ก็คืออ้าวก็คือ
อันนี้แล้วกันนะ
เฮ้ย ไม่ได้
อันนี้นะ
เฮ้ย
ก็เก่าแล้วนะ โอเค
ไม่ได้
ไม่เลย
มันไม่ได้ ก็คือ อยู่ไหน อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวขอตัวไปหากันนะคะ
แกบี้
ก็จะขอค่าเป็นตัวนี้นะคะ
กับบา
เป็นบันหน้าเบลเนาะ
มินิบันนาเบล
มินิบันหน้าเบลก็ไม่สโลว์เนาะ โอเค ก็ตัวแรกนะคะ ตัว A ตัว A นะคะ ก็ขอเป็น
จิมมี่มันไม่เจ็บหรอ
ตัว A
ตัว A
ตัว A คืออะไร
A A
อุ๊ย ตัว A ตัว A นะคะ ก็ไม่มี
ไม่มี
<laughs> ก็ข้ามนะคะสิบวิ
หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค ตัว
ต่อ
A B ตัว B นะคะ ก็จะขอเป็น B
ทำไม
B คือ บัน
ตัวบัน
เพนดาบัน อันนี้เพนดาบัน
บัน เอิ่มบัน บันหายไปไหน
เอาอะไรไปอ่ะ
เอาไว้ใส่กระเป๋า น็อต
สี่ห้าหกเจ็ด
ตลกไม่ขำดู บังคับเรา
แปดเก้าสิบต่อมา
พี่ผิดแล้วเอา
ตัว C
A B C C นะคะก็เป็น
มาใส่แล้ว
C นะคะ ก็เป็น
เป็นไทยหัวใจดีที่สุดอะอ๋อเป็นไทยอยู่ไม่ไกล
ไม่มี
ตัว C ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ภาพอีกแล้วเหรอคะ
มีจิมมี่เลย
ค่าติดต่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อมาตัวดีเป็น
D ก็เป็นโดนัท โดนัทเย่มีสักทีนะคะก็คือ
โดนัท เป็นโดนัทล่าซอสซอสลอกไปแล้ว
นี่นะก็สโลว์นะคะ
โลมาก
A B C D E
E
เยอะ
English Bed
English Bed เย่ของ Eric นะคะนี่นะ
ของแท้เลย
มันก็เขียนว่า Eric แล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยนะคะ โอเค
ไม่ต้องพอแล้วนะ
ตอนนี้โหดมาก Slow เนาะ slow ที่สุดในคอลเลกชันเราแล้วนะ
เยี่ย
โอเค
ให้วันเลย
A B C D E A
F
F fish
O
fish นะคะก็คือปลานั่นเอง
แต่อันนี้เป็นปลาไทยากินะคะก็
อยู่ ข้างในแล้วหายไปไหน
ขอนิดนึงแล้วกัน
เออว่าเราไม่มีเลยนะคะ
มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในแล้วนะไอศครีม
fish ปลานะคะโอเค A B C D E F
โคนโคน
G
G G
T
G G
T
ไม่มีอ่ะ
ก็ต้อง
หนูอยากเล่นโทรศัพท์
ต้อง
ต้อง
ต้อง ไหนมึงหน่อย
อุ้ยเอามาเอามา
ก็ต้องคาดแล้วนะคะ
ต้องค่ะ นะ อันนะ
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 อยู่ไหน
อุ้ยไหนดูหน่อย
ดูก่อนดูก่อน
แต่มันด้วยค่ะ
พี่เตยสวัสดี ก็พี่เรามาแล้วนะคะ
มันอยู่ในกระเป๋า
ไหนดูหน่อย
พี่เราเรียนโรงเรียนแสนน้ำผึ้งเนาะอยู่มสอง
พี่เตยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูหน่อย
ชื่อพี่เตยนะคะ
ท้อปลอมคืออะไรวะ
ดูหน่อย ดูหน่อย
ไม่ให้
ไม่รู้
ไม่ให้
โอเค เดี๋ยวเราคลิปนี้แทนก็ได้นะหนึ่ง
ดูไว้อะไรสอง
สองสาม
ใหญ่
ของกู
โอเคนะของหนูอะ
เออเดี๋ยวกลับมันก็อ้อมได้ อะไรของมึง มีมี
อุ้ยอะไรอ่ะ
เพราะวันนั้นไม่ได้สั่งตั้งแต่แรก
โลโล
โอเคเนาะ
ชาลาเอ็ดชาลา
A B C D E F G H
โอโล
H ก็จะเป็น
โล โลโล ฮอลีโกดีโก
hamburger hamburger
โล
แฮมเบอร์เกอร์
เหนื่อยสัตว์และเปีย
อุ้ยพี่นั้นทำไมมันโหลดไวจังวะ
โอ้ยหลบดิหลบดิ
เดี๋ยวนิวจะทาหา
ได้มายี่สิบห้าลูก
กา
อ่ะ
มีขี้กา
อันเนี้ย
โปสเตอร์มีแค่สองลูก
กูเตอร์
พี่เตยหนูขอซื้อต่อหนึ่งดิ
เตอร์
ไม่ได้
อุ้ยหนูขอซื้อต่ออันนึง
มีแค่อย่างละวงเอง bonus ดู
ก็
พี่เตยให้เขียนว่าอะไรอ่ะ
ใครนะ
พี่เตยมันอ่าน
ใครวะ
ก็ต่อไปนะคะ H
อะไรอ่ะไม่
มาร์ค
A B C D E F G H I
โอ้โห
เนี่ยดู
I ก็ขอเป็นไอศครีมค่ะ
bonus ดู อันนี้ก็ก็เซเว่นมีอันเดียวที่บางทันก็มีอันเดียว
ไอศครีมเนาะ
แล้วก็ใจ
มี brown chain นะ ยืดไม่ได้
อย่ายุ่ง จะตีมือแตก
ล่ะ
ไอศครีม
ไอศครีม
A B C D E F G H I
F G H I
J
J
ไว้อะไร
ไม่
L M N O P
Q R S T U V X
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
W X Y
W
แปดเก้าสิบค่ะ
W
โอเคค่ะ
W
A B C D E F G H I
เอาขามันหักเห รอมันอ่านชื่ออะไรอ่ะพี่เตย
J K K ก็คือ
พี่เตยมันอ่าน
คิตตี้นะคะ
บีแบม เจ็กซึม
คิตตี้คิต
อียอง
พี่เตย
ตี้
เจโฮปจิ
อันนี้มันอ่านชื่ออะไร
ได้ไหมอ่ะ
นจี
อ่ะ
ทั้งวง
เอ้ย ไม่ได้นะคะคิตตี้เนาะ
ทั้งวงเหรอ
ไม่ใช่นะคะ ก็ไม่มีค่ะ
เจโฮปจินสกาสกา จงกุ๊กวีแบล็กมอน จริงจริงจริงทั้งวงเสียฮอบเสียฮอบ
A B C D E F G H I J K
แมน
L
L
ดี
L
M
L
L
L คาเนเค
ไม่
M
มีอ่ะ
ไม่มี
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เล่นอะไรกัน
Y C
A B C D E F G H
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
L M M
ตัว M นะคะ
ตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะ
M นะคะก็จะขอเป็นโคนได้ไหม
โอนใช่
ไม่สบายเหรอ
M เหรอ
พี่สบายดีค่ะปังไม่ต้องกลัวพี่
ไม่ใช่
ก็ไม่ให้นะคะ ก็ไม่ได้นะคะ นี่ไงคะ
หนึ่งสองสามสี่
สี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ปวดเยี่ยวอ่ะ
โอเค หนึ่งสองสาม
A B C D E F G H I J K L
สี่ M
M N N นะคะก็จะขอเป็น
N นอน
N นอนหนูเหรอ
N N N N
นอนหนู
N
เอาอีกแล้วเหรอ
ได้ไหมคะ
Oh my gosh
ไม่มีอีกแล้วนะคะ
หมดเสียงต้องไม่มีเสียง
ก็คาบค่ะ พร้อมหนึ่งสองละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
N M N O
O
N N O
O
O
O ก็จะขอเป็นเอ่ม
โหกระเป๋ามันมาเยอะด้วย
O เหรอ
O เหรอ ไม่มี ข้าไปเหอะเดี๋ยว
ไม่มี
P P มีเยอะ
ต่อไป M N O P
P
ก็ไม่ก็ก็เจอก็ก็
เยอะ
ก็ก็
มาก
เดี๋ยวจะ
ค่ะ
ปังปอน
ของแท้นะอันนี้ไม่แท้
เจอก็ก็ก็
ของแท้เป็น
มันจะมาเลย
ปังปอน
ฟังในสด
จะจะจะมาไหน
ปังปอนหน้ากุเดตมะ แพนด้าบัน แล้วก็แพนด้าบัน P M O M O A M N O P Q Q
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S
Q
ยี่สิบ
ไม่มีต่อไปอะไรอ่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q
Q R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 
R R
ต่อไป S นะคะ S เราก็ขอเป็น S เมื่อกี้เห็นอยู่อะ S เหรอ เมื่อกี้เราคิดได้อยู่นะมันคืออะไรซาลาเปาค่ะ หน้ากูเดธรรมะ
คุณเดธรรมะนะคะ
ต่อไป
ต่อไป T เหรอ T ก็เต่าได้ปะ
เออ เต่าที
T
เป็นเต่าสีเหลือง
เต่าเราเพิ่งได้มาใหม่วันนี้เลยนะคะ ที่เราลงคลิปไปเนาะ
เดี๋ยวจะทำ new squishy ไหม ก็ squishy อันใหม่ไง
ทำไปแล้ว
ทำไปแล้วเหรอ
ต่อไปนะคะ S M O M N O P Q R S T T M N O P Q R S T U U ก็จะขอเป็น
นั้นมัน
ไม่มีนะคะ
วอฟเฟิล V
แล้วภาคหนึ่งภาคหนึ่งอะไรวะภาคหนึ่งอะไรวะ
ต่อไปอะไรอ่ะ
ที่มันพูด
อันนี้อะไรแล้วนะ
อ๋อเจอ
T M M O M N O P Q R
U U
U V
นี่
Waffle Kitty ค่ะ
ซื้อมาจาก
ร้านพันทิปทีวีหนึ่งสองสามสี่นะคะ
หรือว่าช่องนั่นแหละไม่ได้ร้าน
เออ ช่องนะคะ
แค่นั้น
Channel วันทิปทีวีหนึ่งสองสามสี่เย้ก็ได้สักทีแล้วเรา V U เอ้ยไม่ใช่ปะวะ
A B C D F G H I J K L Q R S T U V W
W W no
ที่มันหันมา
Q R S U W Y N T W H H S H
S เอ้ย
W X
X X
แต่น่ารัก
อูนี่น่ารักที่สุด
พอมันพอมัน
โอค่ะ
อะไรนะ เมื่อกี้อะไรนะคะก็ X เอ้ยใช่วะ X Y Y ก็ขอเป็น ไม่มี
เยี่ย
ก็เราจะไม่มีเยอะนะคะแซดเราก็ไม่มีเนาะโอเคเราก็มีสกุชชี่น้อยหน่อยก็แค่มีแค่นี้เนาะเราก็จะให้ดู
มีภาคสอง ภาคสองมาเรียน ภาคเอกน่ากลัวสุด วันไหน
หักค่ะ เราก็จะมีแค่นี้เนาะ
นี่นะ ตอนเช้าบังคับ
ไม่เหมือนคนอื่นเขาหรอกที่แบบมีเยอะอะไรอย่างนี้เนาะ
อยากให้กินข้าว
นี่เนาะก็จะมีแค่นี้นะคะถือมันจะดูแบบใหญ่เยอะก็ตาม จริงๆแล้วไม่เยอะนะคะน้อยมากน้อยกว่าคนอื่นอีกก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะคะเราก็จะไป
แต่ภาษาเตอร์ อะไรจริงมั้ย
อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าก็ไม่รู้นะคะที่เราจะไป สำเพ็งเนาะเดี๋ยวเราก็จะให้พี่เราถ่ายคลิปให้เนาะ
เริ่มจะไม่ชัด เออพี่เคยเล่นก็เตอร์เหมือนกัน
โอเคค่ะก็วันนี้นะคะก็นาทีก็จะเยอะไปหน่อยเนาะก็คลิปจะยาวนะคะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะ บ๊ายบาย